เจ้ไปไหนมาเนี่ย ทำไมไม่รับโทรศัพท์อะ ตั้งสติแล้วฟังฉันนะ รู้ไหมว่าเกิดอุบัติเหตุกับแม่ แม่ล้มหัวฟาดพื้นในห้องน้ำ ตอนเนี้ยนอนสลบอยู่ ไอ ซี ยู ไม่รู้จะเป็นอะไรมากหรือเปล่า ตอนเนี้ยหมอเข้าไปครึ่งชั่วโมงแล้ว ถ้ามีอะไรคืบหน้า ฉันจะโทรบอกเจ้เอง เจ้รอฟังข่าวที่บ้านแล้วกัน แล้วไม่ต้องไปมาเชียงใหม่ล่ะ เลิกทำตัวเว่อร์ๆได้แล้ว เออนี่ เลิกคิดว่าแม่เขาไม่รักสักทีได้ป่ะ แม่เขารักเจ้เป็นห่วงเจ้มากเลยนะ เขายังบอกเลยว่าถ้าเจ้มาเที่ยวด้วยกันคงจะสนุกมาก เป็นลูกที่ดีหน่อย โตแล้วนะ คิดเองได้แล้วนะเจ้ แค่นี้นะ
ฉันกับแม่ที่จริงเรารักกันนะ แต่ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง มันจึงเป็นกำแพงกั้นระหว่างฉันและแม่ เหมือนกับต่างฝ่ายต่างจ้องที่จะเอาชนะกัน ฉันซึ่งเป็นลูก ฉันก็ควรจะฟังแม่ เหมือนกับเบื้องบนกำลังส่งบททดสอบที่ทรมาน ให้ลูกอย่างฉัน
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่คุณ ไม่มีสัญญาณตอบ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่คุณเรียกค่ะ Sorry, there is no acknowledgement from your requested number. ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่คุณเรียกค่ะ Sorry, there is no acknowledgement from your requested
จะไปไหนเนี่ยลูก
ก็จะไปช้อปปิ้งกับแม่ จะไปซื้อเสื้อผ้าใส่ไปคอนนะขอตังค์หน่อยนะ
เอ แม่บอกให้เราช่วยกันประหยัดประหยัดไงลูก ไม่เข้าใจแม่เหรอฮะค่าเทอมลูกก็แพงแล้วนะ ไหนแม่จะต้องให้น้องเรียนพิเศษอีกลูก เผาๆมั่งได้ไหมลูกเรื่องเที่ยวอ่ะ คอนเสิร์ตอีกอย่างหนึ่งเผาๆมั่งเถอะลูก เห็นใจแม่มั่งเถอะนะลูกนะ ทุกวันนี้ธุรกิจบ้านเราก็แย่พอแล้วนะลูกนะ
อะไรอะบ่นอยู่ได้อะแม่ไม่เอาเลยก็ได้ตังค์อะ
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลข
อ่ะกินน้ำก่อนลูก เหนื่อยมาเสร็จวันๆเดินตามแต่ดาราเราอะ
โอ้ยเหนื่อยสิแม่แต่หล่อนะคุ้มมากเลยค่ะ หิวจังเลยแม่มีอะไรให้หนูกินบ้าง
รอเดี๋ยวสิลูก แม่ไม่ว่างเลยเนี่ยแม่เพิ่งจะทำบัญชีให้พ่อเสร็จเนี่ย รู้ว่าบัญชีปีนี้ก็ขาดทุนนะลูกนะรอก่อนยังไม่มีใครได้กินอะไรทั้งนั้นอ่ะทั้งบ้านอ่ะ
โอ้ยอะไรอ่ะแม่เย็นป่านนี้ยังไม่ทำอะไรอีกเหรอ
โอ้ยแม่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะรอสักเดี๋ยวไม่ได้หรือไงลูก
โอ้ยก็ไม่กินมาแล้ว
โถเอ
ไม่มีสัญญาณตอบรับ ไม่มีสัญญาณตอบ
แม่ลำโพงฟาดเธอในห้องน้ำเธอในห้องน้ำเนี้ยนอนสลบอยู่ไอซียูสลบอยู่ไอซียู
แม่ลำโพงฟาด ตอน ตอนเนี้ยนอน ไม่รู้จะเป็นอะไร
แม่เอจะไปอยู่หอแล้วนะจะไปอยู่หอแล้วนะอยู่บ้านไปก็เหมือนไม่มีประโยชน์เลย
แม่เออยู่บ้านไปก็เหมือนไม่มีประโยชน์เลย
อะไรกันน่ะอะไรกันน่ะแค่นี้ก็ไม่ให้วันหลังเอมีตังนะเอมีเอจะไม่เลี้ยงดูแม่เลยไม่เลี้ยงดูแม่เลยคอยดูเอไม่อยากไปเที่ยวกับแม่เลยอะเที่ยวกับแม่เลยอะ
ขอตังค์ ขอตังค์แค่นี้ก็ไม่ให้วันหลัง เอตังค์นะ เอจะไม่ดู เอไม่อยากไป
เลิกคิดว่าแม่เขาไม่รักเลิกคิดว่าแม่เขาไม่รักสักทีได้เขารักเจ้เป็นเขารักเจ้เป็น
สักทีได้ป่ะ แม่ป่ะ แม่เขารัก
เป็นลูกที่ดีหน่อยเป็นลูกที่ดีหน่อย
โตแล้วนะ
การรอคอยการรอคอยมันคือความทรมานความทรมาน ฮัลโหลเอม
เอเหรอลูก แม่เองนะจ๊ะ
แม่ แม่ขอโทษ ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน
เย็นแล้วนะลูก หาอะไรกินนะลูกนะ แม่เป็นห่วงรู้ไหมจ๊ะ
แม่ เอรักแม่นะ
จ้า แม่ก็รักเอเหมือนกันนะจ๊ะลูก
แม่พักผ่อนเยอะๆนะเดี๋ยวเอจะโทรไปหาใหม่
จ้าจ้าลูกแค่นี้นะจ๊ะ
การรอโทรศัพท์ครั้งนั้น มันได้ให้บทเรียนอะไรกับฉันมากมาย ฉันได้มานั่งทบทวนสิ่งที่ตัวเองกระทำลงไป มันช่างเป็นช่วงเวลาที่ทรมานมากที่สุด บางครั้งคนเราก็ลืมที่จะใส่ใจ ลืมที่จะให้ความสำคัญกับคนที่เรารักมากที่สุดในชีวิต มันไม่สายเกินไปที่ฉันจะปรับความเข้าใจกับแม่ เป็นลูกที่ดีของแม่ นานแค่ไหนแล้วนะ ที่ฉันได้กราบแทบเท้าแม่ ได้นอนหนุนตักแม่ คนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของฉัน ฉันเสียเวลาไปมากแล้ว โชคดีที่ฉันจะไม่เสียมันไปตลอดกาล ตอนนี้ฉันขอใช้เวลาทั้งหมด มอบคืนให้กับคนที่ฉันรัก มาตั้งแต่ฉันเกิด ตลอดมา และรักนั้นจะคงอยู่ตลอดไป แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโตโอแม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปากดวงใจ เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมครวญชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย